พี่น้องเนาะเฮากามาฮอดมาถึงเป็นที่เรียบร้อย แต่ทางลุงใหญ่กาสิจับภาพบรรยากาศท้องไร่ท้องนาให้พี่น้องได้รับเบิ่งรับชมก่อนหลังจากที่เฮาสิเข้าไปสัมภาษณ์ทาง ครอบครัวเพิ่นเนาะสาวคนหนึ่งอ่าเฮากาสิเข้ามาก็ไปสัมภาษณ์รถมันก็คือสิเป็นไปบ่ได้พี่น้องเอ้ยเฮาก็สิจับบรรยากาศแถวอ้อมๆก่อน เพราะว่าบางเทื่อ เอฟ ซี เฮาอยากเบิ่งภาพบรรยากาศท้องไร่ท้องนาเนาะพี่น้องเนาะอ่าเฮาสิเข้าไป อันสัมภาษณ์หรือว่าเบิ่งบรรยากาศเลาะๆก่อนพี่น้องเอ้ย พี่น้องเนาะอันนี้คือท้องไร่ท้องนาเพิ่น มาฮอดมาถึงก่อนสิเข้าสัมภาษณ์เฮากะสิเลาะๆเบิ่งบริเวณท้องไร่ท้องนาการเป็นอยู่เพิ่นใช้กันจังไดพี่น้อง อันนี้ก็คือน้ำสร้าง หรือว่าน้ำใช้เพิ่นเฮาก็ยังบ่ฮู้เนาะที่ว่าเพิ่นขังไว้ก็คือว่าสิห่วงอะไรพี่น้องเพิ่นจังได้เฮ็ดหัวไว้เนาะ นี่ เฮาก็สิเบิ่งอยู่นอกก่อนพี่น้องเอ้ย ก่อนสิเข้าไปสัมภาษณ์เพิ่นมันยังอีก <laughs> บาสีพี่น้องเอ้ยบาสีละเออนี่ทีมงานเฮาก็มานำกัน ที่เรียบร้อยเดี๋ยวเฮาก็สิเข้าไปสัมภาษณ์เพิ่นก่อนพี่น้อง กราบสบายดี พ่อแม่พี่น้องเบิดชูคู่ทุกคนบ่ว่าภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศเนาะ อ่า กราบสบายดีและสวัสดีเด้อเบิดทุกผู้ทุกคนทุกหมู่ทุกวอนเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องลุงใหญ่อีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะก็ขอขอบบุญขอบคุณขอโมขอบใจหลายๆ ที่ให้เกียรติติดตามเนาะหรือว่าเป็นกำลังใจให้ลุงใหญ่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ก็ขอขอบบุญขอบคุณขอบมกขอบใจคือเก่าพี่น้องเลยเนาะอ่า มาฮอดมาถึงกับพาพ่อแม่พี่น้องมาทางทงให้ทงนาพี่น้องมามานี่ก็มาหาอีกครอบครัวหนึ่ง เนาะที่ว่าเป็นจังใดเฮาก็ยังบ่ฮู้บ่ทราบพี่น้องเอ้ยเฮามาคิดเลข ก็สิเข้าไป สัมภาษณ์หรือว่าสอบถามเกี่ยวกับครอบครัว การเป็นอยู่ของเพิ่นหรือว่าสิเป็นผู้สาวหรือว่าแม่ฮ้างหรือว่าแม่ม่ายเฮาก็ยังบ่ฮู้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮามาคิดเลข เข้ามาฮอดใหม่ๆก็ทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้องเบิดชูคู่ชูคนคือเก่าพี่น้องเอ้ยเป็นกำลังใจให้ลุงใหญ่แน่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามาเบิ่ง ทั้งทองไห้ทองหน้าพี่น้องเอ้ย อืมเป็นจังใดก็คือว่าติดตามช่องลุงใหญ่แน่ การมานี่ก็ลำบากแน่พี่น้องเอ้ยหากก็จังใดก็ต้องได้มาเนาะอืมพี่น้องเอ้ย ขอบมกขอบใจอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยที่เป็นกำลังใจให้นะอ่ะ บ่ซักซ่าเสียเวลาพี่น้องเนาะเราก็สิได้เข้าไปสัมภาษณ์พร้อมๆกันให้ฮู้เรื่องราวข่าวข่าวชีวิตการเป็นอยู่หรือว่าการเป็นมาเป็นจังใดเนาะเราจังได้เข้ามาสัมภาษณ์ เข้ามาเพราะหยังเรื่องราวข่าวข่าวกับชีฮู้นำกันพี่น้องเอ้ยเอาเข้าไปสัมภาษณ์พร้อมๆกันเลยพี่น้องไป
อ่าสบายด
สบายดี
สบายดี
โด
สบายีดีน้องละลูก
ย
สวัสดีโดย
บ่พุ่นน่ะ
อืม
โดย
โอ
โดย
้
สวัสดีเด้อ
สบายดีเป็นบ่
อืม
พอดูสบายดี
เดี๋ยวมานั่งพี่มา
<laughs>
เออ
อ่า
สบายดี
ดูดีจ้ะ
สบายดีเป็นที่ทางการพี่น้องเอ้ยอ่า
โดย
มามามาอุ้มมา
ก็ขออนุญาตบาดคำ
ชื่อเสียงเรียงนามก็ยังบ่ทันฮู้เนาะ
เดี๋ยวอ่า
โดยเฮาก็
เข้ามาใหม่
เข้ามาใหม่เนาะ
คลิปใหม่
โดย
นี่
เฮาพี่น้องเอ้ย
โดย
เนาะก็
เข้ามาเป็นครั้งแรกทางทีมงานเฮาก็
โดยติดตามพี่น้องเอ้ยกดไลค์กดแชร์ติดตามเบิ่งคลิปน้องนำมี
อ่า โดย
มาอุ้มมา
เรื่องราวข่าวข่าวจังใดเฮากะสิขออนุญาตบาดคำทาง
ถามเพิ่นก่อนเนาะ
เพิ่นถามชื่อเพิ่นอายุอานามเฮาก็ยังบ่ฮู้เข้ามาครั้งแรกซั่นเนาะ
โดย
อ่า
อืมชื่อ
ขออนุญาตบาดคำถามชื่อแหน่เด้อ
ชื่อชื่อหยังเนาะ
สาวแพง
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 โดย
อายุจักปีเด้เนาะ
ขออนุญาตอายุจักปีเด้
สาวสอง
สาวสองปีโย
สาวสองปี
อืม
ก็คือเป็นน้องเฮาลายพี่น้องเอ้ย
โดย
สาวสองเป็นสาวโสดหรือแม่ห้าง
แม่ห้าง
เด้อแม่ห้า
แม่ห้าง
อืมโดย
โอ
โดย้ อืม
เข้ามาแล้วกะก่อนอื่นกะขอทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องถ้าเข้ามาเบิ่งมาชมคลิปของน้องเพิ่นหรือว่าทีม
โดย
โดย
งานเฮาเนาะ
อืม
อ่าเฮากะขออนุญาตบาดคำถามชื่อถามเสียงเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยฮู้จักไปนำกัน
สาวแพงเนาะ
โดย
โดย
เนาะ เฮากะสิเข้าไปถามเกี่ยวกับชีวิตเป็นอยู่ครอบครัวของน้องเพิ่นอีก
แม่น
เนาะ
ดูดีอ่ะ
อ่
ครัวเฮือน
ลุกไปเถอะ
า
ซานอยู่จังไดอยู่
ลุกจ้ะ
อาชีพเพิ่น
กับไผ
ลุกไปอยู่อ้ายไป
เนาะ อ่า
ไปมันบางกอกไป
สาวแพงมีลูกกันจักคน
<laughs>
สอง
มีลูกสองคนเนาะ
สองคน
โดย ลูกสองคน
ชายผู้หนึ่งผู้หญิงผู้หนึ่งบ่
อ๋อผู้ชายผู้หนึ่งผู้นั้นเนาะ
โดย
อ่า
สบายดีครับ
ยายที่บุญนั่นมันจะไว้ได้ดู
สวัสดี
<laughs>
สบายดี โอ้ย
ภาษาของเด็กน้อยพี่น้องเอ้ย
กำลังดื้อเนาะ
เมื่อนั้นเด้อเลย
ทางเพิ่นทันได้เข้าโรงเรียนบ่หรือว่า
ยังบ่ได้เข้ามันบ่เข้าว่าเพิ่นดื้อ
เด้อ
อืม
อ่า
บอกให้เข้าก็บ่เข้า
อ่า
ปีหน้าก็ถามว่าพักเบิ่งปีหน้าว่าสิให้เพิ่นเข้าเพิ่นสิเข้าเลยได้
อืม
เด้อ
พอเข้าโรงเรียนได้ซั่น
โดย ของเฮียนเด้อ
เออเพิ่นบ่ไปนี่แหละเขาไปโรงเรียนใกล้ๆไปก็มา
ก็ยังบ่ไป เด้อ
เรียนทางที่อ้ายมาแหละเรียนแล้วก็มีสุขศาลาก็เฮ็ด
อื ม อ่าเอากะ
ทางเข้ามา
ขออนุญาตบัตรคำถามอีกเนาะ อาชีพหลักๆของน้องนี่คือเฮ็ดหยังเนาะ
เฮ็ดนาแต่ละปีบ่เคยไป
โอ้เฮ็ดนา อาชีพหลักคือเฮ็ดนาโดย
หาเงินดอก ไปตั้งแต่เป็นผู้สาวบ่แหละ
เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
อ๋อ
ไปเวียงสองเทื่อก็บ่ได้ไปเลย
โดยครอบครัวเฮือนซ่านมีกันจักคน
ห้าคน
ห้าคน
เออก็
อ่าคน
ครอบครัวกันตามนี้
โดยพ่อแม่ยังเบิดเนาะ
เฉพาะลูกกับ แม่เนี่ย พ่อแม่ยังหมดกันไรแต่พ่อแม่ก็เจ็ดแปดคนไปแล้ว
โอ้
โอ
ทั้งหมดพ้อดีแปดคน
ถือว่า
ล้านอีกแล้วนี่
เจ้าเจ้านั้น
หลายคนขาย
แยกเฮือนแยกเฮือนแล้วบ่แยกจากพ่อจากแม่แล้ว
โดยห้า ห้ากันแยกปีนี้
เจ้านั่นนะ
โดยหากันมีเฮือนเองปีนี้
อ๋อมีครอบ มีครอบมีครัวแต่ผ่านมาจะมีครอบมีครัวแล้ว
โดยมีแต่ว่า
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เป็นจั่งใดเลิกลากันหรือว่า
เลิกลากันป้ากัน
อ๋อเลิก โอ้ปะกัน
โดย
โอ้การปะห่างกันนี่ก็คือว่าเป็นจั่งใด
สิได้น้อยนะ
ผิดกัน
ผิดกัน
เรียกผิดเดียวกันนั่นแหละ
เข้าใจกัน
บ่เข้าใจกันว่าซั่นซะเนาะ
โดย
อ่า
เข้าใจกันแล้วก็อยู่ร่วมกันบ่ได้เลย
โอ้
ไปไปไปมัน
อืมก็ถือว่าเป็นเรื่องของธรรมชาติเนาะ
โอ้ยออกไปไปนั่งไปเป็นไอ้ตวงไป ไป
ก่อนจะเลิกลากันนี่ก็อยู่นำกันจักปีเนาะ
สามปี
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 โดย
มี
ไอ้กี้เพิ่นก็มาชู้น้องนั่นแหละแต่
ทั้ง
โดย
ยังบ่ได้แต่งยังบ่ได้ขอดอก
โอ
เออชู้น้องอยู่ร่วมกันสามปีแหละ
้
วันนี้ ยามเกี่ยวข้าวแล้วแซ่แล้วเพิ่นให้เมื่อเกี่ยวข้าวซอยนะ
โดยโดยโดย
เอาเมื่อเกี่ยวแล้วเกี่ยวเกี่ยวแล้วเมื่อแล้วเพิ่นก็ว่าว่าบ่ได้บอกอิหยัง ก็บ่ได้บอกคือมาเกี่ยวเขาก็บ่ให้เกี่ยวแล้วก็บ่ให้แล้วก็ย้าน้องก็ว่า
โอ
น้องน้องก็บ่ได้ว่าได้แต่น้องก็บ่ปากเนาะมีแต่เพิ่งผัวเลยบอกว่าเอา
้ โดย โดยโดย
มาเกี่ยวซอยที่บ่ให้ว่าจักชอบจองชอบแล้วเมื่อกินเมื่อเฮือน
โดย
แล้วบ่ให้จังได๋ก็บ่ให้แต่ผัวก็บ่มาพี่เนาะอยากอยู่พุ่นอยู่บ้านดงบ่น้องว่าอายุก็อยู่น้องก็น้องก็อยู่นำมันนี่
โดย โดย อ๋อ
อยู่ใกล้ประมาณได้ช่องเดือนสามได้เดือนหนึ่งเดือนปลายเนี่ยประมาณนี้แหละ
โดยโดยโดย
ผิดกันมันนี่
โดย
ผิดกันกับผัวน่ะ
โดย
ทาง
น้องก็บ่อยากผิดแต่ว่าเพิ่นได้ได้กับเพิ่นก็ไม่อยากไหลหนีอย่างเดียวนะ
โดย
ว่าออกได้ก็ออกไหลหนีไหลหนีโอ้ย
ตอนตอนนั้นน่ะน้องไปอยู่บ้านผัวบ่
โดยแม่น
อ๋อ
เมื่อเกี่ยวข้าวนาแซงเมื่อเมื่อไหร่ก็อยู่บุญเลยเพิ่นเพิ่นเพิ่นพาอยู่พุ่นน่ะก็อยู่อยู่ลองเบิ่งว่า
โดย โดยโดยโดย
เพิ่นสิเปลี่ยนนิสัยคือเฮ็ดคือเก่าคืออยู่พี่บ่นะ
อ๋อ
ทีนี้เพิ่นก็บ่เปลี่ยนเพิ่นเมื่ออยู่บ้านเพิ่นเพิ่นก็บ่เปลี่ยนเพิ่นติดลิ้นติดกินก็แม่นเนาะ
อื ม
เพิ่นบ่สร้างบ่แปลงหยังในเงินคำเพิ่นก็
ครอบครัวเฮือนซ่านที่ว่าเฮือนเจ้าออกต่างนั้นสร้างนำกันกับผัวคนนี้บ่
บ่
อ้าวเจ้าสร้างอีกเจ้า
นี่เฮือนเพิ่นเฮ็ดให้นี่มีทั้ง เอฟ ซี ทั้งภาคไทยสวยเนาะ
โอ
น้องก็เฮ็ด้บ้านนะเพิ่นช่วยหยังเงินค้ำมาแหละเพิ่นผากมาน้องก็เฮ็ด
โดยโดย โดยโดยโดย โดย
แล้ว
ก็คือทางเจ้านี่มีคนเข้ามาถ่ายทำ
ถ้ามีอยู่เนาะแต่ว่า คือไปทิศหนึ่งช่องทิศเพิ่นมาเทื่อหนึ่งเพิ่นก็บ่ได้มาดุเนาะ
เพิ่นเพิ่นหมายห้มายถึงว่าเพิ่นมาแบบใดเพิ่นมาหา
โอ
เพิ่น
เจ้าบ่ดูว่าใด
เพิ่นมาสัมภาษณ์อิหยังมาแล้วก็มีทั้ง
อ๋อเพิ่นมาสัมภาษณ์
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นช่วยพาเพิ่นเพิ่นคิดสงสารหยังเพิ่นก็ฝากอิหยังเงินมาทั้งฝากฝากทั้งอันนั้นซุปเปอร์ข้าวน้ำแล้วฝากทั้งน้องเองน้ำมันน่ะน้องก็เฮ็ดได้เฮ็ดเฮือนได้หยังอะ
โดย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  โดยโดยโดย โดยโดยโดย โดย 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 อื
สร้างบ้านเฮ็ดเอ่อ
ม
โดยโดย
อยู่กับลูกคือปัจจุบันนี่ค่ะอยู่กับลูกสามแม่ลูก
โดย โดย โดยโดยโดย หลังมันหลังจากแบบว่าเจ้าได้เฮือนได้ซ่านแล้วก็ผัวเจ้าได้อยู่นำกันบ่เฮือนที่เพิ่นสร้างให้นี่นะ
บ่เพิ่นปะกันแล้วตอนนั้นปะกันแล้วแล้วเพิ่น
แล้วหรือว่า ปะกันแล้ว ปะกันแล้วแหละเจ้าเจ้ามาอยู่เฮือนพี่
มาอยู่พี่ โดยมาอยู่นำพ่อแม่
แล้วก็มีทั้งอัน YouTube เพิ่นมาถ่ายเจ้า
โดยแม่น
แล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับมาช่วยเจ้าเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านให้
โดย โดย
จนฮอดปัจจุบันนี้
โดย
ก็ยังว่าจูเจ้านี่ก็ คู่มือนี่ก็ยังบ่ได้ติดต่อสื่อสารกันกับผัวคือเก่า
บ่บ่ติดต่อแล้วก็เพิ่น
อ๋อถือว่าจักปีแล้วที่เลิกลากันมานี่
สี่ปีปีนี้แล้วเลิกลากับผัวหั้นโดย
อ๋อสี่ปีนี่ อ๋อ
ในการเลิกลานี่ก็ถูกต้องตาม
ก็แต่
นี่บ่
ประเพณี
นอกจนห้องเขามาเว้ากัน
โอ
จนจนเขา
โดย
้
มาถอกป้าลุงเพิ่นมามาถอกเงินให้นะเขาก็ถอกแค่สามล้านนี่กับหมูตัว
อ๋อ ฉีก
โดย
หนึง
ฉีกใบน้ำตาลสารกลมเรียบร้อยแม่นบ่
โดยโดยสีใบน้ำตาลสารกลมแล้วบ่
แต่ ใบใบน้ำตาลน่ะเพิ่นว่าจีกไผจีกมันแล้วแต่เพิ่นเนาะว่าเอาคือคือ้บ่เอามาจีกอยู่พี่เลยเนาะว่าเพิ่นว่าบ่จีกเจ้าจะจีกเจ้าก็จีกโดยข้อยจะจีกอยู่พี่ก็แล้วแต่ข้อยเพิ่นว่าว่าซี้แหละ
โอ โอ้ อืม
เอาก็จบเนาะว่าคันว่าต่อไปเลยหลายปีมาคันว่าน้องเอาลูกผัวแล้วบ่ได้ผิดหยังนะน้องว่าเพิ่นเออเอาก็เอาแล้วไผแล้วมันเพิ่นว่าว่าซี้ทางผัวเนาะ
อ๋อ อืม
เนาะถือว่าจบกันโดย
เอาเรื่องว่า
โดย
ดีเนาะ
ถือว่า
โดย
จบกัน
เรียบร้อย
จบกันตัด
โดยดี
อ่า
ขาดกัน
เนาะว่าเอา
คือ
แต่ว่า
เรียบร้อย
ถือว่าจบ
โดย
โดย
กันเป็นที่เรียบร้อย
แต่ว่าจบ จบหลังจากจบมาหลายปีแล้วเพิ่นก็ติดต่อมาอยู่บ่หรือว่าแนวใด
ก็บ่ได้ติดต่อมาว่าว่าเพิ่นก็
ตั้งแต่ผ่านมา
หาก็มามีเฟซนำบ่ใดแต่เพิ่นก็โทรมาหาลูกเพิ่นน้องก็บ่ให้โทรน้องว่า
อัน
อ๋อ
ต้องโทรมา
ลูกเรานี่เป็นเบิดสองคนบ่ทั้งลูกเราน่ะสองคนเลย
เนาะ
อ่าลูกกับเพิ่นน่ะสองคน
โดย
อ่า
โดยโดย
ก็หมายถึง
เป็นลูกเพิ่นมาสองคนแหละผู้น้อยกับผู้ใหญ่เป็นลูกเพิ่น
อ๋อก็ก็มันก็ หมายถึงว่าตั้งแต่เลิกกับผัวผู้นั้นมาเจ้าก็ยังบ่ได้มีครอบครัวอีกต่อไป
โดย
นะนะ
เนาะ อ๋อก็แต่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนี้เจ้าก็ยังบ่ได้มี
โดย โดย โดยแม่
อ่าอ่ะเฮาก็
แล้ว
ยัง
ทางครอบครัวเรือนชานนี่เฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่กุ้มอยู่กุ้มกินอยู่บ่
บ่บ่กุ้มแต่ละปีบ่ปีกายนี่แฮ่งได้เข้าสิบห้าชอบปีกายหมดถงนี่
บ่กุ้ม อ๋อ มัน
คนบักหลายๆสิมาจบ
<laughs> เอาพ่อเก็บกินเลยก็ไปไอ้ยามเดือนยามเดือนหนึ่งเดือนสองเลยไปหาตัดอ้อยไปหาแถวตัดอ้อยแถวนี่แหละเขา
แล้ว
อืม
เขา
ปีปีนี้แล้วเรียบร้อยแล้วได้จักสอบเลย
จ้างอะนะ ปีนี้ก็ได้ประมาณสี่สิบชอบเนาะ
อ้าว
โอ้
ก็เดินไปได้นี่หน่อยนึง
อ่า
ถือว่า
ชาวนาขึ้นอีกบ่หรือว่าจั่งใด
ถือว่าเช้าขึ้นอีกบ่หรือว่าจั่งใดคือได้หลายขึ้น
ก็บ่ได้เช้าก็ทำเก่า
หรือว่าข้าวมันงาม
กะปีมันงาม
ก็ได้แถวแถวนี้แถวห้องนั่นแหละ
อ๋อแบบปี
ก็จะ
ถือว่าปีมันงามนะเนาะ
มันงามเนาะเออทางหน้า
โดย ปีฝนตกดีปีกายฝนฝนมันปะแต่หกปีแล้วมันก็เลยบ่ได้
โดย โดยทางหน้าเพิ่นสิเป็นขี้ดินทรายเนาะ
มี
โดย
โดยมันก็สิ
การเฮ็ดนี่ก็คือสิ
บ่งาม
ปีปีนี้ก็ได้เลินเก่าก็
ยากเนาะ
โดย
สอบไปสอบเนาะมีการได้สิบห้าสอบ
อืม โดยกะกะว่ากะสิบ่กุ้มกินคือเก่า
โดยก้าก็บ่กุ้มก็สิฮอดแล้วว่าประมาณเดือนหนึ่งเดือนสองนั่นแหละก็ประมาณนี้ก็สิฮอด
แม่ โดย โดย แล้วให้แล้วหน้าแล้วน้องคิดว่าสิไปหาเงินแบบใดบัดนี้
ก็สิบ่ได้ไปแล้วเลยไปหากันมันไปยากว่าจังเพราะแม่ก็มันเจ็บเป็นบ่ดีเจ็บกับ
ที่ อื
เพิ่นก็
ม
อันนั้นเจ็บกระเพาะเพิ่นน่ะแบบออกร้อนท้องไปเที่ยวแต่ไปหาหมอน่ะ
โดย โดย
น้องก็มื้อนั้นก็ไปโรงหมอสวรรค์มันหมดหกแสนน่ะโทรเอาเงินนำเอื้อย เอื้อยอยู่เวียงจันทน์น่ะเพิ่นก็บ่มีก็เพิ่นก็เลี้ยงลูกสองคนเป็นแม่ฮ้างคือกันมาเอื้อยก็
อืม โดย
พากับผัวคือกันน่ะก็
น้องนี่ น้องตั้งแต่แบบว่าแต่ยังท่านได้เอาผัวนี่น้องเฮียนอยู่บ่เฮียนฮอดปอใด
บ่จบปห้าจะต้องเรียนโดย้
บ่จบฮอดปห้าโอ
บ่ได้ออกกลางปีของปห้า
อ่านอ่าน อ่านได้เขียนออกอยู่แล้วว่าเจ้าพ่อ
เอออ่านออกอยู่เลยอะได้อยู่
อืมแบบว่าน้องน้องน้องนี่นำแบบว่า อาชีพอาชีพหลักนี่คือเฮ็ดนาเนาะ
โดย
อาชีพเสริมนี่ในโตน้องนี่ว่ามีหยังในบ่เป็นหันเป็นหนี้อยู่บ่ได้เฮ็ดหันเฮ็ดหนี้แบบว่าถนัดเรื่องบ่หยังบ่
ก็ เฮ็ดเคยเคยไปเฮ็ดเวียกเวียงเวียงจันทน์อยู่เฮ็ดงานแบบว่างานบ้านหันขายเพอยังอยู่เวียงไปเฮ็ดขายเพออยู่เวียงค่ะไปสอง้เทื่อก็มีแต่ขายเพอ
เฮ็ดเวียกหยัง โอ แสดงว่าน้องนี่ถนัดในการค้าขายเนาะ
โดยตอนนี้ก็ ตั้งร้านแบบว่าบ่ได้ตั้งนะขายแถวหอยเวียนนั้นตลาดเฮือนแต่ว่ายังบ่มีโต๊ะอิหยังนะ
โอ
ก็ขายเครื่องอยู่แต่ว่า
้น้องน้องแบบนั้นแต่ว่าอันคือว่าอยาก
โดย
เรื่องเฮ็ดนี่ก็เรื่องอยากเฮ็ดแบบว่าน้องอยากเฮ็ดแบบธุรกิจส่วนตัวแบบว่านำครอบครัวเฮือนชาตินี่
โดย โดยเฮ็ดแบบว่า
น้องเฮ็ดแบบว่าค้าขาย
โดยตอนนี้ปัจจุบันนี้ก็ขายยาสูบขายขนมไปหาแล้วเนาะแต่ตอนนี้มื้อนี้บ่ได้ขายออกมากลมันช่วยแม่แบบว่ามันน้อยเดียวแล้วหมูกินหมดแล้วก็ออกมากลอยู่เบิด
อ๋อ อ๋อ โอ้ปกติน่ะน้องอยู่เฮือน
โดยปกติอยู่เฮือน
ขายขายอยู่เฮือนอยู่หยังเล็กๆน้อยๆ
โดย โดยก็บ่ได้หลายได้ก็
อ๋อ
มื้อห้าหกสิบมาแล้วเนาะเราก็บ่ได้ขายหลายเนาะ
โอ้ก็ ธรรมดาเนาะ
โดย
โดย
ก็ว่าว่าเฮาก็
เราตั้งบ่ได้ตั้งโตโดย
ด้วยความสามารถของเฮา ได้ส่ำนั้นเฮาก็คอยเฮ็ดไปเนาะ
อ๋อ
ได้แต่กำไรยาสูบมันสิได้อยู่เนาะยาสูบกับ
อื
คืออัน
ม
ปัจจุบันทั้งน้องที่ว่าบ่ไปหาเงินหาค้ำก็เพิ่นสิวางแผนการค้าขาย
บัตรเติมเงินเนาะ
แม่น
อยู่ในเรือนเนาะ
โดย
แม่นแม่นแม่นเพราะว่าถ้าเฮาไปเฮาก็ห่วงพ่อห่วงแม่เนาะ
โดยคิดฮอดพ่อแม่แล้วเพิ่นบ่มีไผอยู่เนาะมีอยู่อ้ายแต่เพิ่นเพิ่นมีครอบครัวแล้วเพิ่นจักสิไปทางใดก็บ่ฮู้แล้วเพิ่นก็บ่วุ่นวายนำผู้ชายเขา
ถ้า เออ โดย อื มโดยโดยโดย
คืออยู่นำพ่อแม่นี่ก็มีทั้งน้องแล้วก็อ้ายผู้หนึ่งบ่
อันน่ะ
โดย
โดยน้องก็ผู้ชายผู้ชายเอากันเลยมาอยู่นำเขาน่ะผู้ผู้น้องหล่าค่ะ
เอาผู้น้องล่ะ
โดยผู้ผู้ก็เห็นกระเทยก็แม่นนะผู้ชายแต่ผู้ชายเอากันแล้วมาอยู่บ้านโนนแยงนำทั้ง
เออ
ทั้งแฟนแบบอยู่
โดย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 
มาขอมาแต่งแน่ว่าจ้ะ
บ่บ่ได้มาแบบว่าเอาก็บ่ได้เอาเป็นหมู่เป็นหมู่เป็นหยังอะติดติดกันห่างกันบ่ได้ก็
บ่ไปอยู่นำกัน เอ อ เออ
เออ
เอ
สิเว้าก็แม่น
จะไปอยู่กันเลย
อโดยโดยโดยก็เรื่องของธรรมชาติเนาะ
เนาะเออโดย โดย
อ่าก็บ่ว่ากันพี่น้องเอ้ยของแนวนี้เนาะ
แต่มันอยู่อยู่นำพ่อแม่มีแต่น้องกับอ้ายอ้ายก็คือว่าเพิ่นบ่มีครอบครัวเพิ่นจะไปทางใดเพิ่นก็ไปนะอาจารย์
เอาเออเออ แม่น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 
แล้ว คือว่าน้องไปหาเงินน้องก็อยากไปอยู่เริ่มไปหาเงินแต่ว่าบ่มีไผอยู่เพิ่น
อื
เวลาเพิ่นเป็นไข้เป็นหยังอะนะ
ม
แล้วจักไผสิเบิ่งเพิ่นน่ะนะจัก่ไผสิตักน้ำตักนายให้ก็บ่
แม น น้อง น้องก็เลยอัน
เลยอยู่บ่ได้ไปโดย
อยู่อยู่แล้วก็เฮ็ดแบบว่าอาชีพเสริมก็น้องก็ว่าอยากเฮ็ดแบบว่าค้าขายนำเพื่อนนำชาติไปอ๋อแต่ว่า
โดยแม่น ขายเล็กน้อยแหละก็บ่ได้กำไรได้โดย
อ๋อเฮายังบ่มีทุนเฮาก็เฮ็ดน้อยเนาะ
แม่น
เฮามีทุนน้อยเฮาก็เฮ็ดน้อยไปก่อน
เขาก็ยัง
โดย
เขาว่ามีทุนก็อยากเฮ็ดอยากขายร้านเป็นร้านใหญ่แล้วเนาะว่ะ
อื
แต่ว่ามันบ่มีทุนนั่นแหละมันก็เลยซื้อเล็กน้อยมาขายตาม
ม โดยโดย โดย
ตามแชนตามแใดนะ
โดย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 
ขายก็บ่ได้หลายกำไรมันได้แต่ยาสูบมันแหละกำไรก็ได้อยู่ยาสูบอะ
เฮาก็เฮ็ดไป โดย โดย
ได้ขายอยู่
นะเฮาก็สู้ไปเนาะชีวิต
อืม
โอ้
คนเฮาพี่น้องเอ้ย
อืมนั่น
เฮามีน้อยเฮาก็เฮ็ดสมน้อยเนาะ
โดยแม่
โดยเฮาก็ก็มันก็บ่อึดกินดอกถ้าเฮานุมันเนาะ
โดย
สู้ไป โดยอ่าก็คือว่าชีวิตการเป็นอยู่ของเพิ่นก็
ก็ได้ กับลูกกินน้ำแน่คือมันสิมีลูกลูกกินได้กำไรที่จะอยู่ใจอยู่ลำบากก็บ่บ่ได้
โอ้ ย
มีกะยาว่ะขายไปอะไรลูกก็
ก็ ใครกว่าเฮาบ่เฮ็ดเนาะ
โดยก็ได้อยู่แต่ว่า
ถ้าเฮาบ่เฮ็ดก็สิได้สิได้ซื้อหมู่กิน
ได้แต่กับได้สูบกับบัตรเติมเงินนั่นแหละก็สิได้กับกำไรบัดนี้ขนมคือว่าลูกกินหมดมัน
อื ม
คันว่าไปซื้อให้ที่ว่าของมาขายไปไปซื้อเจ้าไปซื้อเองบ่
ถึงก็บ่ได้ขาย ซื้อเองอะนะ
ไปซื้ออยู่ไสตลาดหลัก
อืม
รักสาม
สามบ่
หลักสามอ๋อ
โดย ไปซื้อเองตอนเช้ามันก็ว่าเครื่องมืดก็ขี่รถจักรกับไปกับลูกผู้ลูกกกนั่นแหละ
โดย
เพิ่นเพิ่นไปแช่ไหลนะแล้วก็พาเพิ่นไป
แต่แต่ละมื้อนี่ที่ว่าเจ้าไปซื้อนี่เจ้าทุนเจ้านี่ประมาณเท่าใด
ก็ถือนรกกับประมาณบางเถื่อก็ชื่อเล็กกันหน่อยเถื่อเล็กกันหน่อยบางเถื่อก็แสนปลายเถื่อก็ช่องแสนนะอาจารย์น่ะนะ
โอ้ หลักหลักหลักทุนนี่เนี่ยคือว่าหลักแสนเนาะ
มาเพิ่มเรื่อยๆ
เลยแม่น
อ๋อยังบ่ฮอดหลักล้าน
บ่ฮอดบ่ฮอด
อ่า
ฮอดก็บ่มีเด้
แล้วมันทำบ่ได้เฮาขายกัน
<laughs> โดยก็คือว่าเฮาเฮ็ดน้อยๆไปก่อน
เล็กน้อยนะ
ทางครอบครัวเพิ่
โดย
โดย
นก็แบบว่าทุกข์ยากลำบากแหน่เนาะ
โดยแม่น
โดย
ลำบากเขาที่ละ
อ่า
บ่กุ้มกิน
มื้อนั้นก็น้องก็ไปโรงหมอสวรรค์เนาะแบบว่า
เป็นไผไปเป็นหยัง
ไปไปไปเองนั่นแหละนี่เพิ่นว่าเพิ่นว่าเป็นอิหยัง
เป็นหยัง
เป็นภูมิแพ้ใน
เนาะ
นี่เจ็บหัวเจ็บแต่มันนี่แล้วก็
โดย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 ภูมิแพ้
เพิ่นให้ไปโรงหมอใหญ่แล้วก็ไปไปลองเบิ่งเอายามาก็หมดห้าแสนหกแสนก็บ่มีเงินเองดอกโทรโทรนั่นขอนำเอื้อยเพิ่นทั้ง
อืม
อยู่เวียงเพิ่นเอื้อยเพิ่นก็มีลูกคือกันนั่นแหละ
อื
เป็นแม่ห้างก็มีลูกสองคนเพิ่นก็เลี้ยงลูกสองคนกัน
ม โดยโดยโดย
เป็นเลยเจ็บแล้วก็นี่ก็ไม่ก็เอายาหมดห้าแสนแต่จ้างรถโดยสารมาอีกได้ก็ห้าแสนหกแสน
อืม โดย
หมดเงินพันเดียวเงินพันหนึ่งนะหมดเลย
ก็คือว่า แม่ห้างเนาะ
โดย
อ่าเฮาก็อยากถามอีก
โดย
ข้อหนึ่งอันนี้คือข้อสุดท้ายแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
<laughs> ถ้าผิดพลาดประการใดก็ทางทีมงานเฮาก็ขอโทษขออภัยเนาะแต่
โดย
โดย
ว่าอยากถามน้องเพิ่นแหน่บางเทื่อมีว่าซั่น
โดย
เนาะ
โดย
ถ้าว่ามีแบบว่า ผู้ใหญ่ใจบุญผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะอยากมาแบบว่าลงทุนให้น้องค้าขายไปนี่นะ
อืม
เนาะ
โดย
ก็คือว่าเพิ่นอยากพูดอยากคุยอยากโอ้อยากล้มกับน้องเนาะ บางเทื่อน้องก็คือสิเข้าใจเฮาสิบ่เว้าตรงๆเนาะ
โดย โดย โดย
ก็คือว่าเฮาก็ใหญ่แหละพี่น้องเอ้ยก็คือสิเข้าใจสมมุติมันเนาะ
โดย โดย
ก็เฮาก็มันบ่แม่นเรื่องจริงเฮาแค่สมมุติสมมุติว่ามี
โดย โดย
สมมุติว่าเพิ่นนี่อยากลงทุนค้าขายให้น้องเนาะ
โดย
ก็น้องก็คือสิเข้าใจว่าถ้าเฮาหว่านในผักปึ๊บลงขี้ดินนี่เฮาต้องอย่ากินใบ
โดยแม่น
แม่นก็คือแบบนั้นน้องก็สิยินดีรับเพิ่นบ่
โดย
รับเงินรับหยังเพิ่นมาลงทุนแม่นหยังอยู่บ่
หลับอยู่
อ๋อ
คันคันว่ามีเพิ่นสิช่วยว่าลงทุนให้ขายเครื่องขายของอะไรก็สิรับอยู่เนาะ
โดยหากแต่ว่าแต่ว่า
แต่ แต่มันบ่มี
เพิ่นก็ ก็คือเว้าหั้นแหละเนาะถ้ารับมาเฮาก็
โดย
ต้องหวังผล
เงินแต่ละกีบแต่ละบาทนี่ก็เพิ่นก็ต้องคิดหวังผลเฮา
โดย
เนาะถ้าว่าถ้าว่าน้องสิรับแบบนั้นก็น้องจะต้องถามเพิ่นว่าเออเพิ่นอายุเท่าใดเท่าใดเนาะ
โดย
แล้วก็ประมาณว่าเฮาสิเอาของเพิ่นก็บ่แม่นว่าเออหกสิบเฮาก็สิเอาเจ็ดสิบเฮาก็สิเอามันก็เป็นไปบ่ได้
ทำไมจังซั่นแต่ว่าคลิปบางก่อนมันแบบว่า ล้มกับเพิ่นที่แรกอะเพิ่นก็แบบบ่บอกชื่อเนาะ
อืม
บ่บอกฮู้ฮู้แต่ชื่อแต่เพิ่นบ่บอกอายุเนาะว่าอายุเพิ่นเท่าใดเนาะเพิ่นว่า
โอ้นี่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 ก็คือเอาขออนุญาตถามตัวนี้คลิปที่ว่าน้องผิดพลาดมาบ่ตัวนี้นะ หรือว่าน้อง
บ่แม่นมันผิดพลาดกับแม่นะแบบเขาแบบว่า
เข้าใจผิด เข้าใจผิดบ่
ที่ที่เขาเบาตาเขาเบาเวียดมาสัมภาษณ์คลิปแต่บงบงซ้อนชาวเมืองบงใดนั่นน่ะเนาะ
โดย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 
เพิ่นก็สัมภาษณ์เรื่องเรื่องก็ที่ว่าเลิกกันสาเหตุก็ทางฝั่งไทยผู้บ่าวฝั่งไทยแหละที่แรกเพิ่นก็
โดย โดย
บ่บอกบ่บอกอายุบ่บอกกันนะบ่เห็นหน้าก็แม่นเนาะ
โดย โดย
โอ
เห็นแค่แบบว่าอยู่พี่อยู่พี่นะอาจารย์มันก็บ่เห็นบ่ใช่บ่จักเพิ่น
้
โดย
เฒ่าทำได้ก็บ่ฮู้เนาะ
โดย บ่แล้วน้องไปตกลงกับเพิ่นแนวใด
เอ้า
ก็ก็บ่ได้ตกลงเนาะน้องว่าวันนี้ แล้วลมมาอีก บงที่แล้วเกี่ยวข้าวแล้วลมมาลมมาแล้วมันเพิ่นว่าสิมาขอมาแต่งเพิ่นว่าว่า
โดยโดยโดย โดยโดยโดย
น้องว่าอ้าวเขาเบิ่งหน้าเขาถามอายุได้บ่เพิ่นว่า
โดยโดย
อ่าสิอันนั้นเป็นหยังน้อง น้องน้องอยากรู้อายุสาเหตุหยังแต่เก่าน้องคือบ่เคยถามเพิ่นถามน้องว่าอ้าว
อื
น้องอยากก่อนน้องสิเอาก็น้องต้องถามอายุว่าเท่าใดจะได้หน้าเป็นจังไดเฒ่าซำใดแก่จังไดเขาว่าเฒ่าไปประมาณ
ม โดย โดย โดย
เพิ่นว่าอ้าว คือว่าเคยเห็นน่ะบ่ได้เคยเห็นนะเห็นแค่อยู่พี่อยู่พุ่นเนาะมันก็เห็นบ่มัวๆนะเพิ่นก็ปิดกล้องไว้เพิ่นว่าว่า
อื มโดย
อ้ายอ้ายเปิดหน้าบ่ได้อ้ายบ่เห็นหุงเพิ่นว่าบ่ซี่อะเนาะน้องก็อ้าว
อื ม
เห็นหุงเป็นหยังวะว่าว่า
โดย
อ้ายไปผ่าตัดมาใหม่ๆเพิ่นว่าบ่ซี่เด้อน้องเนาะบ่แม่นว่าน้องว่าตกลงหยังดอก
โดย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  โดย
ตะกี้เพิ่นก็ว่าที่แรกอะ ล้มกันที่แรกเพิ่นก็เลยว่าว่า เอาบ่เรื่องรถเรื่องรางมีบ่รถไถ
โดยโดยโดย
น้องก็บ่มีมีอยู่รถไถมันตายไถบ่ได้เนาะน้องก็บอกตามตรงน้องก็บ่ได้บ่ได้ตัวน้องรถไถมันตายไถบ่ได้
โดย โดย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  โดย
เพิ่นว่าคันอ้ายซื้อให้น้องสิเอาบ่เอาน้องก็เว้าว่าซี่เนาะ
อ้าวบัดนี้เพิ่นซื้อให้บ่
ซื้อให้เลยคันน่ะน้องก็ว่าเอา
อ้าวเพิ่นซื้อให้แล้วก็
โดย
ความหมายของเพิ่นก็คือว่าเพิ่นสิเอาน้อง
ทำไมอายุแต่เพิ่นเพิ่นบ่ให้เห็นหน้าอย่างนั้นน่ะบัดนี้
อ้าวบัด
มาฮอดปัน มาฮอดปัจจุบันนี่เพิ่นจะมาขอมาแต่งว่าเพิ่นว่าเดือนสิบสองสิมาขอมาแต่งแหละน้องวันที่แรกก็บ่น้องบ่แบบว่าเพิ่นบ่ให้เห็นหน้าเลยนะ
อื
เดี๋ยวทางน้องนี่อยาก
ปิดกล้องไว้
ม
เบิ่งหน้าบ่หรือว่าจั่ง
เลยค่ะ
บ่
น้องน้องก็ว่าบ่เอาเขาบ่ให้เห็นหน้าน้องก็ว่าแล้วอายุอ้ายเท่าใดน้องก็ถามไปว่า
โดย
เพิ่นว่าหกสิบห้า
โดยโดย
หกสิบสี่เขาหกสิบหกเลยจะก็หน้าตาเพิ่นก็ทำก็ก็ผู้เฒ่าพายหั่นแหละก็ทำนั่นแหละ
อ๋อบ่แล้วน่ะน้อง
ผัวหันก็บ่ฮู้เด้อ
น้องบ่เอาบัดนี้
บ่จัก น้องก็ว่าเอ้า ถ้าเฒ่าซำนั้นมันก็เป็นไปบ่ได้แล้วอ้ายที่อ้ายก็บ่ได้บอกว่าอายุเท่าใดเนาะ
เออ
น้องก็เคยถามมาหน้าก็บ่ให้เห็นอีกจักแขวมีจักแขวบ่มีผู้ดอกผู้ชายก็เว้าชี้แหละ
โดย โดย
ผู้ดอกหล่าหั่นน่ะเว้า
อันนี้อันนี้มันก็เป็นการผิดพลาดนำกันสองฝ่าย
โอ้ โดยก็
เนาะ
น้องก็บ่ได้ตัวบ่ต้มน้องก็เคยถามมาเรื่อยๆแต่ก็
แม่น น้องน้องที่ที่ผู้มาสัมภาษณ์นั่นเขาเคยถามน้องบ่ว่าเจ้าสิคบตั้งแต่อายุเท่าใดลงมาเท่าใด
เพิ่นก็เคยถามน้องว่า
และน้องเว้าแนวใด
น้อง น้องเคยเว้ากับเพิ่นว่า ค่ะสี่สิบห้าห้าสิบนี่น้องคบได้น้องก็ว่าสี่สิบปลายกับห้าสิบขึ้นไปน้องก็ได้
อื มบัดแล้วอันที่ผู้ว่าสิมาแต่งน้องสิมาขอน้องนั้นอายุหกสิบกว่า
หกสิบห้าจะเข้าหกสิบหกแล้วเออ
อ่าแสดงว่าอันคนนั่นก็คือว่าสิผิดพลาดแน่เนาะ
โอ้ย
ผิดพลาดกับคำเว้าของน้องที่ว่าสัมภาษณ์มานี้
แม่น
โน่น่ะ
แม่น
โดย
เพิ่นก็บ่ให้เห็นหน้าอีกอย่างเพิ่นก็บ่ให้เห็นหน้าก็แม่นเนาะแต่ก็น้องก็ขอเบิ่งหน้าเด้เพิ่นก็บ่ให้เห็นนะบ่ให้เปิดเพิ่นว่า
และก็ เฮาก็
อ๋อ
บ่ได้แก้ตัว
เปิดไปได้กะ เปิดเทื่อเดียวพูดน้องนั่งอยู่พูดเพิ่นนั่งอยู่เพิ่นก็เทียบเปรียบเทียบนะพูดเพิ่นจะบอกว่า
โดย
ฉันนี่ก็เด้อปิดกล้องไว้อ้ายบ่เห็นหุ่งเพิ่นบอกว่าสิผ่าตัดมา
อื ม
ผ่าตัดตามาใหม่เพิ่นบ่เห็นหูก็บ่ได้เปิดเลย
โดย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 
เปิดไปได้กะ เอาบ่ได้กะบ่ได้ <laughs> บ่เห็นหน้าบ่เห็นเอาว่า
เอ่อมาแล้วก็
บ่ให้น้องเห็นหน้าเลยนะ
เรื่องที่ว่าเจ้ากับเพิ่นนี่ยังจบกันบ่หรือว่าคุมื้อยังติดต่อกันอยู่
บ่ติดต่อหนึ่งว่านี่
ติดจบแล้ว
โดย
เพิ่นก็แบบว่า
เพิ่นก็ว่าแนวใด
จบ
เพิ่นก็บ่ได้ว่าได้เพิ่นว่าอ้าวคันน้องบ่เอาก็
อ๋อ
อิหยังเพิ่นว่าก็บ่เป็นหยังเพิ่นว่าว่าซี่
อื
อ่าแต่เออน้องก็น้องก็ว่า
มอืมอืม
บ่ได้ตัวบ่ได้ตัวมาอ้ายๆบ่ให้เห็นหน้าน้องสิเอาได้บ่น้องเอาน้องบ่เอา
โดย
อ๋ออันว่า
น้องว่า
โดย
ทั้ง
จักเฒ่าจักชำใดเนาะ
ทั้งน้องลมมากันนำกันจักเดือน
ก็บ่ได้เฮิงดอกประมาณ สองเดือนสามเดือนน่ะได้น่ะลมกับเพิ่นน่ะ
สองเดือน สองสองสามเดือนแต่บ่เห็นหน้ากัน
บ่เห็นหน้าเพิ่นก็ให้เห็นแค่เทื่อเดียว
อืม
อ๋อ
ดู ทางนั้นก็ผิดพลาดคือกันเนาะแบบว่าจากลักษณะถ้า
โดย แล้วมันเป็นตัวเพิ่นดอก
เฮา
อ่า
เนาะก็บ่ได้ตัวเนาะ
ก็บ่ได้เข้าข้างทางนั้นทางนี้เนาะ
ก่อน
แม่น
โดย
ก็คือว่าคือคำน้องเว้านี่ก็คือว่าทางนั้นก็จะปิดบังน้องอยู่
ก่อน
โดยแม่น
บ่ก่อนก่อนลมกัน
ปิดบังมาบ่ เขาว่าเพิ่นสิเปิดหน้าเห็นคุมื้อเพิ่นสิอายน้องก็บ่ฮู้น้องก็บ่จักแต่เพิ่นบ่ยอมเปิดนะเปิดเทื่อเพิ่นว่าเปิดอยู่ไกลน้องก็บ่เห็น
อ่า เด้อเด้อ
เอ้าตอนตอนลมกันน้องก็บ่ได้ถามบ่ได้ถามบ่ได้เว้าอายุบ่ว่า
เปิดแค่เทื่อเดียวเพิ่นเปิด ก็ถา ถาม
ถ้าว่าอายุหลายน้องบ่เอาน้องบ่ได้เว้าว่าหยัง
น้องก็ถามเพิ่นว่าอายุเกินไปอันนั้นเจ็ดแปดสิบจักว่าเจ็ดแปดสิบเพิ่นจักน้องก็ว่าเพิ่นบ่ให้เห็นหน้าเด้
อ่า
แต่ว่าน้องเห็นเพิ่นเอาลงคลิปบ่ลงเอาลง story อิหยังหั้นน่ะก็เฒ่าแต่ท่านซ้ำ
โดย
เพิ่นก็ทำกันกับบ่เฒ่าพายนั่นแหละ
อืมคือว่าน้องน้องเห็น
แต่ว่าเพิ่นจะคนจอยเนาะจอยแบบว่า แบบคือคนป่วยคนหยังก็บ่ฮู้เด้น้องก็
น้องเห็นตอนนั้นน้องสงสัยแล้วน้องคือคือบ่อันนั้นก่อน
อันเถอะสนใจว่า น้องก็หาก็เห็นบ่งเกี่ยวข้าวไว้แล้วเพิ่นก็ลง story เพื่อส่งรูปมาให้เบิ่งอะนะ
อ๋อ เออหลังจากที่เพิ่นซื้อ
โพสต์เพิ่นถ่ายรูปนั่นน่ะ
ซื้อจักรให้แล้วบ่เพิ่น
เออ
น้องเห็นนะ
เพิ่นชื่อเพิ่นโอ้ยตอนที่ว่าชื่ออันนั้นให้หั้นยังบ่เห็นทำนะเพิ่นหากะถ่ายวงและวงเกี่ยวข้าวเลยแหละ
อ๋อ โดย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 
วงเดือน สิบเอ็ดนั่นแหละนะเพิ่นเกี่ยวข้าวของใดนี่แหละ
อ่ะก็คือว่า เฮาก็บ่ได้เข้าข้างนั้นข้างนี้เนาะ
อ่า เนาะ
โดย
ก็คือว่าเฮาก็
เพิ่นหากะถ่ายแล้วก็
เฮาสิ
ถ่าย ส่งรูปมาให้เบิ่ง
อ่า
เพิ่นถ่าย
เรื่องนี้เฮาก็บ่เป็น ผู้ตัดสินเนาะ
เนาะ
เฮาก็สิ งบเรื่องนี้ไว้ก่อนนี่มันก็เรื่องที่ผ่านมาแล้วเนาะมันนี้เฮาก็เข้ามาอันสัมภาษณ์
หลายคน เอ่อทางพี่น้องทางน้องเองก็ว่ามันสิเอาได้บ่ว่าหกสิบวันนั้นปลายหกสิบห้าแล้วเฮ็ดเวียกดำไร่ดำนาก็บ่ได้นึงเพิ่นว่าว่าเรื่องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานดำไร่ดำนาอ้ายบ่ถนัดได้เพิ่นว่า
โดย อื
เพิ่นเว้าว่าซี้ใส่น้องเอ้า
มโดยโดยโดย
คันว่าน้องสิเอาก็จักสิดำไร่ดำนาก็สิบ่ได้หยังน้องจักสิเอาเอาก็เบิ่งหน้ากันบ่บ่อายพ่อแม่บ่อายเด้อเนาะ
อื มอ่ะ
น้องก็เลยว่าเออ
อ่าและสรุปแล้วทั้งทั้งที่ว่าเจ้าอยากโอ้อยากลบอยากคบนี่จักปีซะอ่าถามถูก
มันก็ก็ก็ว่าสี่สิบหาห้าสิบนี่ก็ได้แล้วว่ะ
อื
ได้บ่
โดย
ม
คำสำนี้คุยได้เนาะ
ก็ห้าสิบลงมาซะเนาะ
โดย โดย
อ่า
ถ้าเกินหันก็บ่ได้เนาะ
คือเรื่องราวที่เพิ่นผิดพลาดมาแหละพี่น้องเอ้ย
เอ่อเรื่องราวที่เพิ่นผิดพลาดมา
อ่าก็บ่แม่นว่า
ก็เพิ่นว่าอันนั้นว่าหกสิบปลายเพิ่
ผิดพลาดเนาะ
แม
นว่าดำไร่
หรือว่าบ่เข้าใจ
่นแม่น
ดำนาก็สิ
กันทั้งสอง
อันนี้ก็
บ่ได้นึงเพิ่นว่า
ฝ่าย
บ่เข้าใจกัน
มีแต่เพิ่นก็เลยบอกกับน้องว่าเคยจับแต่ปากกาอันน่ะปากกาเฮ็ดมิกซอเห็นน่ะบ่เคยเฮ็ดนาอีกเพิ่นว่า
อ่า โดย
บ่ถนัดเลยเธอเฮ็ดเฮ็ดนาเอ้า
อืม
เพิ่นว่าเงินเงินก็ตอนนั้นสี่ห้าแสนบาทก็ใช้หมด
ถ้าว่าเพิ่นได้เข้าเบิ่งคลิปของน้องเพิ่นนี้ทางทีมงานเฮาก็ขอขอบมกขอบใจที่ทางเพิ่นได้ซื้อสิ่งของให้น้องเพิ่นเนาะก็คือว่าความบ่เข้าใจกันเนาะ
โดย โดย
เฮาก็ขอขอบมกขอบใจทางย่าอ้ายเพิ่นที่ได้ซื้อสิ่งของให้น้องเพิ่นก็ขอขอบมกขอบใจเนาะ
โดย เออน้องก็เคยขอบอกขอบใจเพิ่นหลายๆที่
แบบว่า
ว่าบ่แม่น
ว่าเพิ่นช่วย
ให้
ช่องทางช่องเฮาเนาะ
มาเนาะบ่จุ
โดยครับบ่แม่นทางผ่านช่องเฮาแต่ว่าเฮาก็เห็นมกเห็นใจทางย่าอ้ายเพิ่นก็
โดย โดย
แม่น
คือว่าเพิ่นก็ได้
เออก็บ่ได้ประมาทเพิ่นนะน้องก็เคยได้อยู่นำเพิ่นเนาะ
ซื้อบ่ประมาทญาติคุณเพิ่นเนาะก็ขอให้ครอบครัวเพิ่นอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีแฮงเด้อย่าอ้าย
โดย
โดย
เด้อเนาะที่ว่าได้ซื้อเครื่องซื้อของให้น้องเพิ่นก็อ่ะมื้อนี้เฮาก็สิได้โจะคลิปนี้ลงเ
จบคลิปเนาะเพราะว่า
อืม
พียงส่ำนี้พี่น้องเอ้ย
นาทีมันก็หลายเนาะเพราะว่าโอ้ลม
ให้ให้
โดยก็คือว่า
นี่ก็ โดนพอสมควรพี่น้องเอ้ย
โดยอ่ะถ้ามีว่าอยากติดต่อเข้ามาทางน้องเพิ่นนี้อยากช่วยเหลือหรือว่าเป็นทุนการค้าขายแม่นหยังก็คือว่าที่ว่าเฮาได้สัมภาษณ์น้องเพิ่นมาเนาะ
โดย
ก็ประมาณนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
หรือว่าอยาก โอ้อยากล้มน้ำน้องเพิ่นนี่ก็
โดยโดย
เดี๋ยวจะเอาเฟซเอาไลน์น้องไว้เนาะ
มีเนาะน้องมีเนาะ
นี่เล่นโทรศัพท์เล่นแต่เพชรนั่นแหละ
โดยอ่ะทาง โดย อ่าโดยโดย
หลายบ่ได้เล่นเลย
โดยโดย
โดยอ่าพี่น้องเอ้ย
มีแต่เพชรกับเบอร์ใช่
อ่าเฮาก็เหมาะสมกับเวลาแหละเนาะเฮาก็จะได้ล่ำลาทางน้องเพิ่นได้กลับบ้านกลับซองว่าซั่นเนาะเฮาก็ถ้าว่ามีผู้อยากติดต่อหรือว่าสอบถามเรื่องราวข่าวๆของน้องเพิ่นก็ให้ติดต่อมาทางช่องของเฮาหรือว่าอยากติดต่อโดยตรงก็เฮามีเฟซมีไลน์ของน้องเพิ่นมีเฟซเนาะ
แม่น กันแหละเฮา โดย
โอ้ย
อ่ะ
โดย
นี่
สุดท้ายนี้เฮาก็ขอขอบมกขอบใจน้องเพิ่นเนาะที่ให้ทางเฮา
โดย
ที่เฮาสัมภาษณ์หรือ
สัมภาษณ์อ่ะบ่มีหยัง
โดย
ว่าถ่ายทำเนาะ
หลายขอกล่าวคำว่าสำบายดี
สบายดี
สบายดี
สำบายดีเจ้
โดยโดย
โดยโดย
เพชรเลย
าเจ้าเจ้า
สบายดี
หลัก